สวัสดีครับ ขอโชว์ขอพาชมสวนหลังบ้านนะครับไม่ไม่ใช่หน้าบ้านนี่แหละ มีต้นไม้ที่ที่น่าที่น่าดูอยู่นะครับ หลายๆต้น นะครับ สวน มีการปลูกต้นไม้รักธรรมชาติต้นสนนะครับ ต้นสน นะครับ ต้นสนก็ ก็น่าดูอยู่นะครับ สวยนะครับ แต่พอ เออผมว่าต้นสน หรือบางทีคนเขาก็เรียกว่าต้นคริสต์มาสนะครับ อ่าแล้วก็ มีต้น <laughs> เมื่อก่อนนี้เขาตอนที่ผมยังไม่เคยมาเนี่ยเขาจะถ่ายต้นไอ้ มะละกอเนี่ยหรือต้นบักหุ่งเนี่ย มีลูกใหญ่ใหญ่คนปลูกก็คือ คนที่ปลูกก็คือ อ่าหมอบีมนะครับ หมอบีมหลานหลานที่เรียนหมอเนี่ยนะครับ ไอ้ต้นนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมไม่มั่นใจว่า ผมจะเรียกถูกไหมไอ้ต้นอะไรยี่โถเออยี่โถนะครับ ดอกยี่โถนะครับ อ่าคนคนไทยก็อาจจะไปนิยมไปทำ อ่า อ่าไล่หนูนะครับไล่หนู นะครับ นานๆอยู่ที่เนี่ยนานๆจะได้มีรถได้ยินเสียงรถ อย่างเงี้ยวิ่งสักทีนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้สวยๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะโทรอ่าเขาจะ ถ่ายส่งอ่าไลน์ หรือส่งอ่า YouTube ไปให้ดูนะครับดอกไม้สวยแต่ตอนนี้คนทำ อ่าไปเรียนอยู่อยู่ อยู่ต่างอยู่ต่างรัฐซะแล้วนะครับ อยู่ต่างรัฐซะแล้วนะครับก็ก็คงจะได้กลับมาแต่ไม่ใช่เร็วๆเพราะว่า อ่าทราบกันดีว่าคนเรียนหมอนั้นไม่ค่อยจะมีเวลาไม่ค่อยจะมีเวลา ให้ครอบครัวเท่าไหร่ นะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ธงชาติ ธงชาติที่บ้านท่าน ในฐานะท่านเป็นตำรวจท่านก็เอาติดธงชาติประจำไว้เลย นะครับติดธงชาติประจำไว้เลยธงชาติของ อ่า สหรัฐอเมริกานะครับ อ่า แล้วจะมีต้นดอกกุหลาบสวยๆนะต้นโป๊ยเซียนนะครับดอกไม้เสี่ยงทาย นะครับโอ้ธงชาติสหรัฐอเมริกา นะครับก็ดู ดูก็ดีๆนะครับดูก็ดีๆนะครับ
จ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง Happy Pig Thailand อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่จะพามาเบิ่งพ่อบ้านใจกล้าเนาะทุกคนมาเบิ่งว่า
นะครับ
เรากำลังเอ็ดโผอยู่เนาะ ก่อนอื่นแม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้อ่าก็จะมีดอกชบา
ถ้าเกิด กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับพ่อแม่จ้า
นะครับดอกชบาสีชมพู ติดไว้ที่ปลูกที่หน้าบ้าน
นะทุกคนแม่จะพาไปเบิ่ง
อ่าดอกไม้ตอนนี้รู้สึกว่า
บรรยากาศ
จะไม่มีคนดูแลแล้วบ้างเนี่ยตายเหี่ยวไปหลายต้นแล้ว
เรากำลังเฮ็ด
นะครับ เอ่อตอนนี้ <laughs> ไอ้ต้นพันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ดอกดอกสวยสวยนะครับ
เฮ็ดหยังอยู่
ไอ้ต้นอันนี้เรียกว่าต้นวาสนาจำได้เพราะที่กรุงเทพก็ปลูกอยู่นะครับ กรุงเทพก็ปลูกอยู่ นะครับเนี่ยดอกมันสวยไม่รู้ว่าดอกอะไรยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ถามดอกสวยมากนะครับดอกสวย
อันนี้มุมดีค่ะมุมดี
นะครับดอกสวย อันนี้ดอก
มุมอัน มุมมืดก็มีจ้ะทุกคน
สีชมพู ไอ้สีสีม่วงนะครับเนี่ยดอกสวยสวย
แต่แม่ แต่แม่ก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
นะครับ อันอันนี้
นี่ก็ถ่าย
อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็สวย
ถ่ายมุมดีซะก่อน
เนี่ยสวยมากนะครับสวยมากโอ้ย
ตากผ้า
ผมผมก็ชอบกับดอกไม้เนี่ยแหละชอบ
ผ้า
แต่ไม่ไม่คงไม่มีกลิ่นมีกลิ่นไหม
โอ้ยคือแท้ดอก
นะครับ อ่าทางนี้ดอกสี
เพิ่นเอ็ดอยู่จ้ะ
สีสีม่วงนะครับม่วงขาว
เพิ่นเอ็ดอยู่แต่ก็บ่ได้แม่นว่าเอ็ดคู่มื้อนะทุกคน
นะครับ
บางมื้อมื้อเลอเราไปมุมมืดเราเราก็บ่ได้เอ็ดที่เหลือได้เราก็ปะเบิ่งๆไป
อ่านี่ทางนี้
มื้อเลอ
<laughs> มัน
เอ็ดเลยอยู่ แต่คันได้ไปแล้วก็
ทางนี้เป็นดอกสีขาวนะครับดอกสีขาว
เบิ่ง
ดอกสีขาวโอ้สวยมาก
เสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้าลาวหั้นล่ะล่ะ
สวยมาก นะครับสวยมากดอกสีขาว
บ่ใส่เสื้อผ้า
นะครับ
เฮ็ดงาน เลิกเลยเลิกงานมาก็มาเสื้อชุด เฮ็ดเวะ
ครับดอกสวย เออเขาเรียกต้นอะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้แต่ข้างใต้นี่จะมี จะมีดอก ต้นหลายๆต้นซึ่งดอกโป๊ยเซียนนี่ก็ มีต้นไม้อื่นมาคลุมเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายมีพริกอ่าเออเขาบอกมีพริกเขาไว้สำหรับตำ บักหุงนะครับสำหรับตำบักหุง นะครับ ดอกสวยๆต้นวาสนาก็มีหลายต้นวาสนาดีก็จะเจริญงอกงาม ถ้าวาสนา แต่ส่วนใหญ่แล้ววาสนาเขาก็ดีนะครับต้นเจริญงอกงามและตรงนี้ยังปลูก ต้นบะขุงต้นมะละกอแสดงว่าปลูกแล้วไม่ได้กินกันเนี่ยเพราะเจ้าของเจ้าของคนปลูกก็ไม่ได้อยู่ซะแล้วเจ้าของคนปลูกนี่ก็มือตำบักหุง ครับร่วงแล้ว นะครับร่วงแล้ว อ่า อ่า ส่องดู ธงชาติอเมริกา อาอาจจะเป็นธงประจำ ประจำรัฐประจำ ประจำรัฐนะครับประจำรัฐ ถ้าผมอ่าถ้าผมเพราะว่าไม่ไม่ได้ลมไม่ได้พัดลมไม่ได้ ลมไม่ได้พัดก็เลยก็เลย มองไม่เห็นว่าเป็นธงแต่ว่าคงจะเป็นธงประจำรัฐนะครับธงประจำรัฐ รัฐ อ่าโอร์แลนโดนะครับโอร์แลนโด นะครับ เมื่อเมื่อวานนี้ มาถึงออร์แลนโดมืดพอดี นะครับ มืดพอดี อ่าประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ อ่าก็จากออร์แลนโด ก็กว่าจะต่อ กว่าจะต่อรถมาบ้านถึงบ้านก็สามทุ่ม นะครับถึงบ้านก็สามทุ่ม สามทุ่มกว่าๆนะครับ กว่าจะทานข้าวกว่าจะอะไรเสร็จก็ มืด มืดพอมืดปุ๊บก็ไม่ได้ ไม่ได้พักผ่อนอ่านี่ดอก ดอกอะไรช้างนะครับสวยดอกช้างสีม่วงนะครับสวยมากแต่ตอนนี้แสดงว่า <laughs> คงไม่ได้ไม่ได้รับน้ำสักเท่าไหร่ ไม่ได้รับปุ๋ยสักเท่าไหร่ก็เลยเฉาๆไป แต่ว่าถ้าเจ้าของยังอยู่เนี่ยเจ้าของดูแลอยู่เนี่ย มันก็คงจะงอกงามเนี่ยต้น ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งไปนะครับ อาหมอท่านอยู่หมอก็ท่านก็จะดูแลนะครับ อ่า ตอนนี้บ้านหลังนี้นะครับ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสาม บ้าน อ่า กองซาเลสนะครับกองซาเลสคือเป็นชื่อของ อ่าชื่อสกุลของ อ่า จิมมี่น้องเขยนะครับ จิมมี่กองซาเลสนะครับ ก็ก็ นะครับก็ดูเลยนะครับ ถ้าท่านสนใจ จะส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ก็เชิญเลยนะครับ เชิญแล้วก็มาพักผ่อนที่มาพักที่นี่ได้ ท่านก็ยินดีต้อนรับ คนไทยเป็นพิเศษ นะครับ วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า เอ่อยังไงก็ฝากช่อง Thawin ค้ำคูณ Thawin หนึ่งค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ